กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ วันนี้รวยวันนี้รวยนะครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ มาแล้วนะครับ เงินเทวดาพระอาจารย์เมตตานะครับ เงินเทวดานะครับ วิ่งบนนะครับ ให้หลักศูนย์นะครับ เด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับ เด่นนะครับ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สองตัวเด่นนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสี่ สามตัวนะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ แปด ห้า ศูนย์ นะครับ วิ่งล่างนะครับให้หลักหกนะครับ เด่นหกวิ่งหกลูดหกนะครับ สายวิ่งสายลูดชอบหกวันนี้จัดเลยนะครับ ท่านผู้ชม เด่นล่างนะครับ ห้าหก หกแปด ห้าหก หกแปด นะครับ กันบนล่างนะครับ สามศูนย์ เจ็ดสี่ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เงินเทวดาพระอาจารย์เมตตานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับ เฮงๆมันๆทุกทุกท่านนะครับ ไปตามกันต่อยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ วิ่งบนนะครับให้หลักเก้า ลองให้หลักสี่นะครับ สรุปบนนะครับ สามตัวนะครับ สี่เก้าสาม สี่เก้าสี่ สี่เก้าห้า สี่แปดสาม สองตัวบนนะครับ แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ล่างนะครับ วิ่งให้หลักห้า ลองให้หลักสามนะครับ ท่านผู้ชม ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์หนุ่มสารคามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงเฮงมันมันรวยรวย วันนี้กันทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับ คลังเลขรวยนะครับ คลังเลขรวยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักสี่นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เก้า เด่นล่างนะครับให้หลักหก รองให้หลักสองนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า หกหนึ่ง หกห้า หกเก้า สองศูนย์ สองสาม สองหก สองศูนย์ สองสาม สองหก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยสองคลังเลขรวยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆมันๆงวดนี้กันครับ กราบสวัสดีครับ